สวัสดีทุกคนนะกลับมาพ้บกับ
เย
Bossum อีกแล้วในคลิป reaction วันนี้
เจอกันทุกวันพฤหัสเนาะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Road to Kingdom นั่นเองนะอ่าเมื่อกี้เราเพิ่ง
Road to Kingdom นั่นเอง
reaction performance ของวงที่ สี่ ไปนะ ถ้าใครอยากดูก็กด
ใช่ กดตรงนี้เลย
ดูตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวงต่อไป
อืม
ก็ที่เราจะมา reaction ก็คือวง VERIVERY นั่นเองนะจ๊ะ
นั่นเอง ซึ่งวันนี้ VERIVERY มากับ Performance ของตัวเองที่มีชื่อว่า Photo นั่นเอง
ใช่เคยฟังหรือเปล่า
ไม่เคย
นี่ก็ไม่เคยฟังเหมือนกัน ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยพร้อมหรือยัง
อ่ะ ใช่ พร้อมละไปดูกันเลยดีกว่า
ไป นอนมาเลย
นางนอน
อะไรอ่ะ
อู้มีมือมี
อุ้ย น่ากลัว
คือเสียงร้อนมากอะอู้
อุ้ย
ได้มากหน้าเมื่อกี้ได้มากมันฝันร้ายเหรอ
อืม
อู้อู้อู้
ท่อนท่อนนี้คือแบบ หลอนอะมันเป็นแฟนไลน์ไงปะ
อืม
เหมือนนี้หลอนอะ
เอออู้
อุ้ยตกใจ
หลอด backup เนี่ย
มาจากไหนเนี่ย มาแบบหลอนๆนะรอบเนี้ย
เออคอนเซปต์หลอนๆคอนเซปต์ nightmare
โอ้ชัตเตอร์ปะ
ชัตเตอร์กดวิญญาณ
อืม อืมอุ้ย
โอ
ควันเมื่อกี้คือ้ดีมากอะชุดมาแบบง่ายๆนะ
เออความเน้นความพลิ้วอะ
เหมือนชุดนอนอะ
เอออู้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 โอ
อุ้ย้ มันเสียงกระดูกอะ
พี่จับหัวอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยว
อู้
อันนี้ดีอันนี้ดีอะ
สีนี้ได้มาเอออันนี้ดีอู้อู้อู้เหมือนแบบโดนลากเหรอสวยอะ
มันกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
รีเมคดีอะโอ
อู้เขาเต้นพร้อมกันมาก
้ ชั่วโมงที่แบบเต้นดีมากอะโอ
อู้้
ถ้ายากนะ
อู้เออเขาเก็บเก็บรายละเอียดดีมาก
ทรงตัวดีมาก
อะไรอะไร
แสดงสีหน้าแบบดีมากเลยอะแต่ละคนอะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ หลอนๆเนาะ
มันหลอนนะ อืม โห
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย โอ้ย
อู้
ตกตกใจ
แบบตื่นแล้วนี่เหรอ
เถอะแล้วโอ้ยโอ้ยข้างหลัง
พูด พูด
หน้าแบบ
inner ดีมาก
inner ดีมากเลยอะ
เหมือนแบบยังไม่รู้จักฝันร้ายหรือว่าฝันร้ายเป็นจริงคือแบบเหมือนจะตื่นแล้วแต่จริงๆยังไม่ตื่นหรือว่าอาจจะแบบตื่นแล้วแต่แบบฝันร้ายอะยังตามมาเหมือนคังมินจะเป็นตัวเด่นใน
อืม
performance นี้เออเหมือนแบบคังมิน
อืมอืมอืมเป็นตัวเล่าเรื่อง
ใช่เป็นตัวแล้วเหมือนเป็นคนอะแล้วคนอื่นๆเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นผีเป็นความฝันเออใช่เหมือนเป็นผีในความฝันของเขา
เป็นวิญญาณ ต้องขอชมก่อนว่า VERIVERY เป็นวงที่แบบเต้นดีมากเป็นวงที่เต้นพร้อมกันมาก
อืมเต้นพร้อมกันมากคือแบบเขาเก็บแบบทุกเม็ดน่ะเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยคือแบบพร้อมกันมาก
อืม จริงๆรอบนี้มาน้อยนะแต่ว่าแบบเน้นแบบว่า
ใช่
inner มันแบบอารมณ์แบบมันดูละครเวทีอ่ะ
เน้น inner อ่า เขา mix เพลงมาดีแล้วก็แบบ performance ดีเล่าเรื่องดีแต่แบบเวลาท่อน
อืม
close up ของน้องแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นแบบแสงสีพวกเนี้ยมันทำให้แบบเห็นหน้าไม่ชัดนะเออแต่อาจจะด้วยคอนเซ็ปต์ของเขาแบบที่ต้องการความหลอนๆอะไรพวกนี้เออ
อ่าไม่เห็นเห็นหน้าไม่ค่อยชัด อืม
ก็เสียดายนิดนึง
อาจจะไหนนิดนึง
แต่ช็อตสุดท้ายอะดีเลยน้องคังมินแบบ
มีฉากที่แบบนั่งที่นั่งเรียงกันอ่ะมีแบบคนโผล่ออกมาคือแบบคือตกใจจริงๆฉันนึกว่าผีฉันร้องกรีดเลยจริง
ตกใจ ฉันลองกรี๊ดเลย แล้วมีฉากหนึ่งที่แบบดึงอ่ะเหมือนหลุมอะไรอ่ะมันแบบ
ๆเหมือนพยายามจะหลุดพยายามจะหนีแต่ว่าเราโดนดึงกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่มันเออน่ากลัวมากเลยนะ ตอนฉากเริ่มต้นที่แบบมีคนแบบโผล่มาแบบข้างเตียงอะ
อืม อืม
คือแบบนึกถึงตอนที่แบบนอนคนเดียวครั้งแรกอ่ะกลัวกลัวเออกลัวรอบๆข้างเตียงอ่ะแบบจะมีมือโผล่ออกมาไหมอะไรแบบเนี้ยอ่ะทุกคนทุกคนสามารถดูเรา
กลัวใช่ไหม
reaction performance ย้อนหลังได้ที่ตรงนี้เลย
นะจ๊ะ
ใช่อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะจ๊ะ
อย่าลืมดูคลิปอื่นนะ
ก็เลยจ้า